ใจใช้ของคนป่า
หนึ่งประหยัดลดต้นทุนเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนผลผลิต
ครับ
เออเพิ่มปุ๋ยจากเคยใส่หลายก็ใส่หน่อยลงแต่ว่าคุณภาพดีเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าคือลูกค้าสิมาซื้อปุ๋ยบักหลายย้ายเขาสิถามว่าสิมาเอาปุ๋ยหน้าอยู่แปดไร่แปดไร่เก้าเออหน้าเก้าไร่สิบไร่ สิมาเอาปุ๋ยห้าสอบ
ครับ
เจ้าเอาไปไอ้มาเอาปุ๋ยห้าสอบไปใส่จักไร่เจ้าคือเสียวหลายแท้ยายสิมาเอาปุ๋ยถือราคาอยู่แปดร้อย
ครับ
เออราคาอยู่แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยกว่าบาทช่วงนั้นฟังบางใดแหละบ่หลายมือดอกบางสิบกว่ามือนี่ล่ะ
ครับ
เอามาเอาแปดร้อยกว่าบาทบัดนี้ก็เลยแนะนำว่ายายราคาแปดร้อยกว่าบาทเจ้าสิเอาห้าถุงให้เพิ่นเอาเอาสูตรนี่ไปแค่สามถุง
ครับ
ราคาแพงก็จริงหลักพันขึ้นแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเอาห้าคูณแปดร้อยสี่สิบเบิง
ครับ
เอาสามคูณตีว่าพันสองร้อยห้าสิบซะเนาะเออพันสองร้อยห้าสิบซะคูณกันเบิงอันใดประหยัดก็กันยาย
ครับตอนนี้หมูหันอยู่ที่เพียนทองปุ๋ยตาของคนป่าสาขาสองนะครับอยู่ที่อำเภอจังหารครับจังหวัดเลยพี่น้องครับอ่าตอนนี้นะจะเป็นถนนเส้นหลักครับพี่น้องครับของอำเภอจังหารพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นนะครับอันนี้คือ ร้านขายปุ๋ยเพียนทองปุ๋ยตราหัวคนป่าพี่นะครับอยู่นี่นะครับจะไม่อยู่ในพื้นที่ประมาณหาไรนะครับก็คือจะเห็นให้พี่น้องเนี่ยมาจอดมีร้านจอดกว้างๆนะมีทางเข้าทางออกให้พี่น้องสบายเป็นถนนทางหลักพี่น้องครับนะครับของอำเภอจังหารเขาพี่น้องครับกับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเขาสามารถมาซื้อปุ๋ย แม่ปุ๋ยคุณภาพจากเยอรมันพี่น้องครับก็คือปุ๋ยตาของคนป่าครับเพียนทองสาขาสองสาขาจังหารพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูจักครับเจ้าของร้านพี่น้องครับครับวันที่นี้เนี่ยมื้อนี้เป็นมือสันวันดีครับวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเป็นอ่าเพิ่นเปิดนะครับเพิ่นว่าเปิดเอาเลยก็ใช้นะครับก็คือเขาผมพาพี่น้องไปเบิ่งว่าไปหูจักกับเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านเพียนทองว่าเพิ่นจะเป็นผู้ใดแล้วก็เพิ่นอยากอยู่บ่พี่น้องครับเดี๋ยวค่อยมากันมงนี้จะมีการขายปุ๋ยของคนป่าต่อไปจะเป็นอาหารตาซีเค เดี๋ยวขออนุญาตย่างว่ากันเป็นคนยังยากอยู่พี่น้องครับบ่รู้ว่ามื้อนี้ผมกับมาซาจังหน่อยนึงครับนั่นเห็นแล้วอ้าวสวัสดีครับเจหมงครับ โอ้ยขออนุญาตติดไม้ได้บ่นอครับ
ได้ได้ได้อาติใส่
เอาติดติดอันหนีหนีไปคว้าครับมื้อนี้ เจหมงครับมื้อนี้ผมถามนะครับมื้อนี้ งานยังครับมื้อนี้ครับ
เมื่อนี้เปิดเปิดโกดังไหมเปิดร้านไหม
เปิด
สาขาสองอยู่จังหาร
ครับมื้อนี้เพิ่งถามครับอย่างที่ผมขึ้นมาเลยมาเปิดสาขาสองจังหารครับตอนนี้ครับ
อ๋อรองรับลูกค้าว่ากับคุณภาพดีเนาะจังกล้าเปิดสาขาสอง
ครับคือว่าไงมารองรับลูกค้าในเขตพื้นที่จังหาร
เออ ในเขตพื้นที่จังหาร
กับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์สินทั้งพานจังหารกาฬสินธุ์อำเภอจังหารแล้วก็บ้านละเงี้ยวบ้านละเงี้ยว
ครับสาขาแรกเขาอยู่ไสครับสาขาแรก
บ้านเล่างิ้ว อยู่บ้านเล่าขาม
ครับ
ตำบลปอพานอำเภอเมือง
จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดเส้นออกออกไอ้ร้อยเอ็ดสารคาม
เมื่อ ครับแต่ว่านี่เขามาเปิดสาขาสอง
ค่ะ
บันนี้พาผมไปเบิ้งในครับเขาขายอย่างเนี้ยครับเจ๊มงอยู่นี่
อ่าอันนี้เดี๋ยวนี้ท่านนี่ลงของหลายสิมีแต่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ลงปุ๋ยก่อน
ครับ อ่าน้องข้างหน้าพื้นที่นี่จะเห็นอย่างนี้ครับ
พื้นที่นี่แต่ไอ้ตัวนี้สิขายการเกษตรแล้วก็พื้นที่ว่างๆนี่เขาก็สิ ไว้ถาเพิ่นมามาเซาสถานที่จัดงานอันใดก็ได้ยุดเส้นนี่ที่พื้นที่กว้างหมูหันเดี๋ยวเบิ่ง
พื้นที่จักไรครับนี่ครับ
อยู่นี่อยู่นี่พื้นที่เบิดนี่มันหกไร่
หกไร่
หกไร่แต่ว่าเขากันไว้เหลืออยู่สี่ไร่กว่าเป็นขอบเขตทางพุ่นเพิ่นขายพูดเหลียวไปทางพุ่นเป็นขายตำหุ่งปิ้งไก่เลยแบ่ง
อันนั้นกับแม่นครับหมองตำหุ้มปิงกันกับแม่นเขาเจมงบ่
จ้า ก็เลยเลยแบ่งแต่ว่าเพิ่นก็ให้เพิ่นอันนี้อยู่เพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นขออยู่นี่เพิ่นที่หกไร่เพิ่นเลยขอแบ่งไปไร่
อ๋อ
ไร่นึงนี่ละก็ละ
อ๋อ
ท่านเนี่ยนี่กันหลอกกันซ้ำสิแล้วละ
ครับ
ก็เลยแบ่งเฮ็ดไว้ก่อน
แสดง แสดงว่าหมองนี่คือจะเป็นหม่องขายปุ๋ยอาหารสัตว์
ขายปุ๋ย ค่ะ
พวกผลิตภัณฑ์เคมีต่างๆ
แม่นค่ะ
แล้วก็พื้นที่นี่อ่ะเพื่ออย่างมาเซา
พื้นนี่ให้เซาจัดงานจัดหยังได้เบิดเป็นเวทีหมอลำหยังก็ได้จัดงาน
โบผมหูแล้ว
เออ
อันนี้ต้องแนะนำก่อนอันนี้คือเจ้าของเครื่องเสียงเครื่องเสียงประกาศออดิโอ
เสียง ค่ะ
แล้วก็เป็นตอนนี้เป็นแม่ยกของซันเราบันเทิงศิลป์ครับคุณแม่
แม่นซันเหล่าบันเทิงศิลป์เครื่องประนำซันเหล่าบันเทิงศิลป์
แสดงว่าต่อไปนี้อาจจะเป็นหม่องเวทีหมอลำนี่ในมันว่านะคนข้างหน้า
แม่นค่ะหมองนี้ก็ส่วนมากหมอลำเขาสิจัดงานเพิ่นก็มาบ้านเหล่างิ้วเนาะ
ครับ
อ่าสถานที่อันเพิ่นอยากจัดก็มานี่ได้
เอาจังสี่เด้อ
จัดงาน ทุกอย่างคอนเสิร์ต
หาน้ำมีหมอลำแต่ละถือเอิญผมนะครับผมติดเปลี่ยนช่องไม่เป็นช่องไลฟ์สดหมอลำ
ได้
<laughs> แล้วได้หารครึ่ง <laughs> เอา
พื้นที่ก็กว้างอยู่รองรับได้หลาย
ครับ
แต่หลายพัน
ครับมาที่นี่เป็นอย่างครับเจ๊ผมครับขอยันมาทั้งนี้นะครับ
มา
เป็นอย่างเขาคือเลือกในการขายปุ๋ยตามหัวคนป่าอย่างเดียว อ่าเป็นอย่างคือเลือกไม่อย่างเดียวหรอกคือเป็นอย่างคือทำไมต้องนำเข้าเฉพาะปุ๋ยหัวคนป่า
เพราะว่าเฮาขายแล้วคุณภาพคุณภาพคุณภาพเขามันดี
ครับ
คนคุณภาพเขามันดีลูกค้าใส่ก็ก็ดีคือเริ่มต้นคือเจ้าของใส่ก่อน
ครับ
เริ่มต้นบ่ได้เป็นแม่ค้าปุ๋ย
ครับ
ไม่ได้ขายการเกษตรไม่รู้เรื่องเรื่องปุ๋ยเจ้าของเป็นลูกชาวนา
ครับ ครับ
ค้าขายชาวนาเริ่มแรกจากการตีไส้คือสิขายเนี่ยก็คือเจ้าของ เขามันเหลืองเออไปส่งของว่าเขาให้ได้มันอย่างหนึ่งก็เลยไปพ้อปุ๋ยหัวคนป่าอยู่ทางโคราชว่ามันดีมันจริงบ่ก็เลยเอากลับมาใส่
ครับ ครับ ครับ
ใส่แล้วมันเห็นผลเออมันดีอีหลีดอกก็บ่เคยได้ยินเด้มันมันหยังหัวคนป่าใส่ดีแล้วบัดนี้ก็หมู่หมู่คนงานหมู่ลูกน้องนี่ล่ะเขาก็เลยว่าเอาใส่น้ำใส่กันไปแล้วผู้นั้นใส่ก็ดีผู้นี้ใส่ก็ดีเลยอยากขาย
ครับ
เออ
ก็เลยเลือก
ขายแล้วก็เลยลูกค้าเลยเลือกขายตัวนี้
ครับ
เออผู้ใดก็ว่าดี
ครับว่าไงว่าผลตอบรับดี
ผลตอบรับดี
คือเขาจะใส่แล้วมารีวิวเขาฟังว่ามันดี
มันดีเฮาก็ดีแล้วบอกคนอื่นเอาไปใส่น้ำเขาก็ว่าดีแล้วก็บ่เปลือง
ครับ เจมงครับอยู่นี่สาขานี่เขามีราคาปลีกราคาส่งบ่
มีเบิดค่ะทั้งปีกทั้งทรงได้เบิด
คืออยากได้อีหยังทุกอย่างมีให้หมดเลย
มีเบิดพันเขา พวกพันธุ์เขาเออแม่นละลักก็คือพันธุ์เขาปุ๋ยยา
ครับ
อาหารสัตว์
ครับ
ซี เค ของ ซี เค แล้วก็หัวอาหารสามเหลี่ยมของแหลมทอง
ครับ คือว่าไงว่า
มีสองแบรนด์
ทุกอย่างเกี่ยวกับการเกษตร
บาลานซ์เออบาลานซ์กับแมน
ครับสามารถติดต่อได้อยู่น้ำเพียนทองทุกสาขา
ได้ ค่ะอาหารอาหารไอ้ซีเคแล้วก็ สามเหลี่ยมแหลมทองสามเหลี่ยมแล้วก็บาลานซ์
ครับ
ค่ะ
ทุกแบรนด์แต่ว่าปุ๋ยมีหลักๆคือของคนปลายอย่างเดียว
ค่ะสามหลัก หลักๆคือหัวคนป่าปุ๋ยอย่างอื่นเราก็มี
ครับ
ถ้าลูกค้าบัฒนิกาเปิดใจร้องเขากับมีให้ให้ได้แล้วก็ตัวนี้ไปร้องน้ำ
อ๋อครับ
ผู้บ่เคยใส่ก็ให้ร้องไปเทียบกันเบิ้ง
ที่นี่ผมถามเนี่ย อ่ารุ่นไหนขายดีที่สุด
อ่ารุ่นไหนขายดีสุดมาดูดั้งเดิมเด้อสูตรดั้งเดิม
คือว่าไงว่าโกดังนี่เขาเสียมาใส่จนเต็มนะครับเป็นบ่
แม่คะอันนี้คือได้มาพวงเดียว
คือมันนี่แหละมาแค่พวงเดียว
ตัวตัวตัวนี้คือสูตรยี่สิบแปดแปดที่เริ่มขายมาคือรุ่นดั้งเดิมที่เขาขายมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาขายอยู่เนี่ยกับเขาสี่ปีแล้วเนาะ
อันนี้คือยี่สิบแปดแปด
ยี่สิบแปดแปดอ่าเร่งต้นลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้สำหรับดินทราย
ครับ
อันนั้นยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สอบสีเหลืองสอบสีเหลืองเขียวใบตั้งเขียวไม่อวบ
ครับ เมื่อนั้นผมได้
ถึงมันมันสิว่ามันมันเข้าเดียวมันก็ขึ้นแข็งแรง
เมื่อนั้นเจ๊มงว่าผมลองสื่อซีอันนี้ก่อนหัวคนปลาซีหกศูนย์ศูนย์ไป
เป็นไง
ดีครับบัดนี้เขาผมกำลังสิแตกกอไหมที่เอาแตกกอให้ตัวไหน
แต่ก็ต้องมาใส่ตัวนี้
จะบาทครับทุงนี่
ไอ้ตัวนี้มันลดราคาแล้วอยู่ประมาณพัน ประมาณอยู่พันหนึ่งบางหันมันพันสองพันสามกูเด้มาพันห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้มันสิลดลงอีกแล้ว
วันนี้เหลือพันเดียว ผมเอาถุงหนึ่ง
คือคือเวลาเห็นเห็นเห็นเบาอยู่นี่เวลาถามเนี่ยราคามันไม่คงที่นะมันลดลงเรื่อยๆเด้อ
มันลดลงเรื่อยๆ
แมน
คณะผม
ถามมือนี่กันนะตอนนี้นะ
ถ้าสิบไร่ประมาณกี่ถุง
สิบไร่นี่ใส่แค่สามถุงก็พอแล้ว
ผมเอาสามถุงเด้อมือนี่
นี่แหละหัวคนปลานี่ บัดนี้มีไอ้สี่ไอ้หนึ่งไอ้สี่ไร่ต่อหนึ่งกระสอบก็มีนี่หลับไปยังคือไอ้ใส่หลายแท้ผู้ขายได้กำไรหน่อยยังว่าอยู่มันได้หน่อยตัวพอใส่สี่ไร่ใส่สอบเดียวเนาะกำไรเขาเป็นสอบเนาะมาเบิ้ง
สี่ไร่ใส่แค่สอบเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนงานลูกน้องเป้งใดใส่หัวคนปลา อ่าบอกพี่น้องแน่ว่าเขาใส่คนหัวคนปลาเบิดสุคน เออมาฟังเดี๋ยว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 จะมาเตรียมกันเด้อ
หมู เขียว <laughs>
อ่ะเนี่ยใส่ดีแล้วจังมาให้เบาเอาพูดหน่อยว่ามันเขียวแบบใด
เขียวทนนานค่ะ ลำต้นแข็งแรง
เป็นแบบไหน
ดีกว่าปุ๋ยอย่างอื่นค่ะ
แล้วก็บ่เปลืองแม่นบ่
แม่นจ้า
เออประหยัดหลายบัดนี้พูด
ประหยัดรายจ่ายลง ปุ๋ยก็แพงขึ้น วันนี้เราก็ประหยัดรายจ่ายลง แต่ว่ารายได้นั่นดีคือเก่า
ดีก็เก่าตัวบ่ได้เขาหลายอยู่
ดีกว่าเก่าขึ้น ดีหลายขึ้นกว่าเก่าอีก
เพิ่น หมายถึงว่าเพิ่นเคยใส่เนี่ยเนาะเนาะ
เคยใช้มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ก่อน
คือบอกไงว่าอันนี้เขาไม่ได้เตรียมไหมเนาะ
แมนนี่ละหมู่คนงานของเฮาเนี่ยคือมาซอยกันเวลาเป็นกลางมันก็เอิ้นมาซอยกัน
สโลแกนของปุ๋ยของคนปลาเทียงครับยังว่าเขียวตรงนะก่อน
อ่าไอหัวคนป่าเขียวทนเขียวนานเขียวจนน่ารำคาญต้องหัวคนป่า
ปะไปเบิ้งอธิวาที่ว่าซี่ไรหนึ่งถุงนี่เป็นตั้งไหนครับ
อืม อ่าซี่ไรหนึ่งถุงมาเบิง
อันนี้สำหรับไอ้เขาแตกกอยไว้ข้างในครับ
อ่านี่สูตรดินทรายเด้อสามไร่ต่อหนึ่งกระสอบยี่สิบแปดแปดมันสิมีสองไร่สามไร่สี่ไร่
สี่ไร
สี่ไร่ก็มีผู้ใดเงินหน่อยว่าอยากได้นะข่อยบ่หลายบ่ได้ดอกเอาสองไร่จังเสีย
ครับ
สองไร่ถึงสองไร่ครึ่งมีนี่ยี่สิบแปดสิบสองหกอ่าสูตรยี่สิบแปดสิบสองหกเนี่ยสี่ไร่เด้อ
อันนี้สี่ไร
สี่ไร่เด้เขียวเนี่ยยี่สิบแปด
มันได้กินที่ไหนสี่ไรมันสิมันจังสิ
ไอ้ผู้วานลางคนก็ว่าข่อยสิวานถั่วบ่ถั่วถั่วบ่ถั่วเจ้าก็ต้องใส่ตามนั่นกันเจ้าใส่หน่อยก็นั่นใส่หน่อยไรก็นั่นน่ะมันสิมันสิอวบเกิน
ครับ
เออ
อันนี้คือเป็นแม่ปุ๋ย
มันประหยัดแม่ปุ๋ย
นำเข้าเยอรมัน
ใช่ไอ้คือสูตรว่านำเข้าจากเยอรมันแต่ว่า เอ็น พี เค เฮารู้จักในการตัวนี้อันนี้เฮาบ่ได้เรียนจบด้านเกษตรเฮาสิบอกสามารถเว้าแบบว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่ให้ลูกค้าฟังได้เด้อ
ครับ
ถ้า เอ็น พี เค ครบมันสิเป็นเซลล์เป็นผู้เว้า
ครับ
แต่ว่าเฮารู้ว่าใส่แบบใดมันจะงามใส่ซ้ำใดมันจังพอดีนี่คือบอกได้
ครับ
แต่ว่าสิบอกลูกค้าไว้ว่าเฮาบ่ได้จบด้านเคมีโดยตรงมาเด้อ
ครับ
แต่ว่าเฮาสามารถซื้อให้ลูกค้าได้เพราะว่าเฮาใส่มาแล้วว่าใส่แบบใดจังใด
ครับ
ดินเฮาดินทรายดินด่วนอันนี้คือพรีเมียมใส่ได้ทุกดิน
อันนี้ดินเหนียวก็ได้ดินทรายก็ได้
ดินเหนียวก็ได้ดินทรายก็ได้แต่ว่าอยากให้มันตรงจุดมันก็มีสูตรดินเหนียวมาตัวนี้ตัวกลางมันสิเร่ง
อันนี้เจ้าบาทครับอัน
อันตัวนี้เดี๋ยวมันมันยับลงอีกแล้วก็สิว่าอยากบอกราคาอยู่ประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าบาท
ผมจะซื้อตัวนี้ที่คุ้มก็ยี่สิบแปดแปดบ่
อ่านะเฮาสิกาใส่สี่ไรหรือสามลางคนบอกว่าข่อยย่านข่อยว่านบ่ทั่ว
อ๋อ
สี่ไรเนี่ยข่อยย่านมันบ่ทั่ว
ครับ
ก็มาเอาสามไรไปว่านจังซี่
นี่อันนี้สามไร
สามไรบัดนี้มายี่สิบแปดแปดเออยี่สิบยี่สิบศูนย์เนี่ยก็ใส่ตรงจุดได้ดินเหนียวใส่ละนี่ยี่สิบยี่สิบศูนย์มันมีแต่กลับหัวเบิดแถมหมูหัน
<laughs> กลับหัว
เฮาสิเบิ่งทางใด
อันนี้นี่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 
ใส่ ยี่สิบยี่สิบเออเนี่ยเด้อยี่สิบยี่สิบศูนย์เนี่ยไปใส่กับดินเหนียวเด้อเลี้ยงรากยี่สิบเปอร์เซ็นต์งามกับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือดินเหนียว
อันนี้สำหรับดินเหนียวมันต้องเลี้ยงรากสูงแน่งามกับยี่สิบงามเขียวใบตั้งงามดีหลาย
เอาจังสี่ผมถามในฮะนะ
ทางเขตจังหารสิเป็นดินเหนียวหลายเขตกาฬสินธุ์นี่ต้องใส่สูตรนี้
อ๋อธนาจังหารนี่ตัวนี้ขายดีเลย
แมนแมนดินเหนียวแต่ว่าทางคนเพิ่นก็เอาไปผสมเนาะ
ครับ
เอาสูตรตั้มไปผสมผสมยูเรียกะกะงามกะใส่ดีแต่ว่าของมันก็คือตัวนี้
ครับ อืม
นี่อันนี้คือสูตรสูตรเอาสูตรรับรวงสูตรสูง
อันนี้ รับรวง
รับรวงเนี่ยยี่สิบสองสี่ยี่สิบสองงามบักคักผู้บนเคยใส่บสิรู้จัก
ผมเคยซื้อแต่ละสิบสิบสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าเสมออ่ะสิบห้าเสมอก็ได้แต่ว่ามันกับว่าสูตรตัวนี้เด้มันงามยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เด้
ครับอันนี้คืออยู่เรีย
เร่งหมากอีก
เร่งหมากอีกยี่สิบสอง
เออหมากแป้งผลผลิตมันก็ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาเฮาบ่งามช่วงเฮาเฮาใส่แตกกอมันมันเรียบร้อยเบิดแล้วช่วงสิเอาหมากเอาผลเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องลูกค้าก็สิผู้เคยใส่เฮาก็บอกได้ว่าช่วงเอาหมากเอาผลเจ้ามาถามข่อยเด้อว่าเขาเจ้างามไปหรือเขาเจ้าบ่ทันได้งาม
ครับ
คันเขาเจ้างามแล้ว ใส่ล่ะเอออันงามแล้วเอาสูตรสูงตัวนี้ก็ได้นี่เขางามแล้วเขาบ่ต้องเร่งตัวแรก
อ๋อ
เร่งตัวหนาซ้ำนี่ก็พอไปเร่งหมากตัวนี้ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ผู้นี้
ครับ
ค่าก็ตัวนี้อีกแต่ว่าสำหรับเขาบ่งามตัวนี้
จักบาทครับตัวนั้น
ตัวนี้ก็ราคาซ้ำกัน
ราคาทอกัน
คันตัวนี้ทอกันประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าบาทหรือพันสอง เพราะว่าราคาเดี๋ยวนี้มันลงแล้วมันลงอีกหลังจากที่เขาบอกกันมันมันลงมาอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ลงมาอีกแล้วก็เลยว่าบ่ท่านหูจักราคาอยู่หลักพันหนึ่งร้อยหรือสองร้อยนี่แหละ
อ๋อ โอ้ไงว่าถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะเอาไปขายเอาไปใส่
ได้เบิร์ด
ซื้อหลายนี่ราคาลดได้เรื่อยๆ
ลดได้เดี๋ยวบอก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 พี่น้องเกษตรกรก่อนว่านี่เด้อนี่สูตรพรีเมียม หมากผลหมากแป้งเนี่ยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเขามันงามแล้วเขาก็บ่ต้องเร่งตัวลากตัวแรกหลาย
ครับ
บ่ต้องไปเร่งเร่งหมากคันเขาบ่ทันนี่งามก็มาเร่งตัวนี้ เร่งตัวแรกน้ำ
ครับ ครับ
นี่เร่งตัวแรกหลายนี่เขามันก็สิงามขึ้นอีกหมากยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่เด้อมันมีอีกสูตรหนึ่งมันสิบห้าห้ายี่สิบ มัน อยู่นี่บ่มีบ่เนี่ยเอาลงมาอีกตัวนั้นมันก็สิเป็นถูกลงกว่านี้อีก
ครับ ครับ
สิบห้าเสมอกับมีหมูหันมีไหนถามอีก
ครับ ครับเจมงครับวันนี้เพราะ
เออสูตรสูตรโตสูตรสิบห้าห้า
สิบห้าห้าห้าคือ
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
คืออย่างครับสิบห้าห้าห้า
สูตรนี่ก็ สิบห้าห้ากับเป็นเป็นแต่กอคือการสูตรสูตรสูตรนี่แหละสูตรอ่อน
อันนี้คือลดต้นทุน
คือสองไร่คือสองไร่แมนสำหรับผู้ผู้เงินหน่อย
แต่ว่าครับถุงนี่
เนี่ยสองไร่ก็หนึ่งกระสอบตัวนี้ก็สิยุเก้าร้อย ช่วงนั้นขายเก้าร้อยห้าสิบเดือนนี้มันเออเหลืออยู่ประมาณเก้าร้อย
ประมาณเก้าร้อยเนาะคือว่าไงมันลดเรื่อยๆครับเอาเจมของครับนี่เอาสุดท้ายในที่เขาเป็นเกษตรกรนี่มีอย่างที่ว่าเกษตรกรคนปลูกเขาว่าใส่ปุ๋ยแบบไหนครับเป็นอย่างก็ต้องว่าเปิดใส่ของคนเปิดใจใช้ของคนป่า
อ่า เดี๋ยวสิลดลงอีกละเด้ลดลงอีกละเด้ หนึ่งประหยัดลดต้นทุนเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนผลผลิต
ครับ
เออเพิ่มปุ๋ยจากเคยใส่หลายก็ใส่หน่อยลงแต่ว่าคุณภาพดีเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าคือลูกค้าสิมาซื้อปุ๋ยบักหลายย้ายเขาสิถามว่าสิมาเอาปุ๋ยหน้าอยู่แปดไร่แปดไร่เก้าเออหน้าเก้าไร่สิบไร่ สิมาเอาปุ๋ยห้าสอบ
ครับ
เจ้าเอาไปไอ้มาเอาปุ๋ยห้าสอบไปใส่จักไร่เจ้าคือเสียวหลายแท้ยายสิมาเอาปุ๋ยถือราคาอยู่แปดร้อย
ครับ
เออราคาอยู่แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยกว่าบาทช่วงนั้นฟังบางใดหรือว่าหลายมือดอกบางสิบกว่ามือนี่ล่ะ
ครับ
เอามาเอาแปดร้อยกว่าบาทบัดนี้ก็เลยแนะนำว่ายายราคาแปดร้อยกว่าบาทเจ้าสิเอาห้าถุงให้เพิ่นเอาเอาสูตรนี่ไปแค่สามถุง
ครับ
ราคาแพงก็จริงหลักพันขึ้นแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเอาห้าคูณแปดร้อยสี่สิบเบิง
ครับ
เอาสามคูณตีว่าพันสองร้อยห้าสิบซะเนาะเออพันสองร้อยห้าสิบซะคูณกันเบิงอันใดประหยัดก็กันยาย
ครับ
ห้าถุงเป็นเป็นบาราคามันถูกแต่ว่ามันต้องใส่หลายแต่ว่าลูกบ้านเขาบ่คิดว่าแต่มันถูก
ครับ
แต่ว่าซื้อหลายใส่บ่คิด
ครับ
ของเขาฟังแต่ว่าแพงแต่ว่าบ่ได้ใส่หลายอธิบายฟังแล้วจังเลือก
โอ้ปะเจมงกดเครื่องเด็กเบิ้งเลยถ้าซื้อ
แมนเขียนให้เบิ่งพร้อม
ซื้อของถือ
แมน
อ่าได้ใส่หาถุง
แมน
ถ้าว่าหน้าซื้อของแพงได้ใส่แค่สามถุง
เขาแพงได้ใส่แค่สามถุง
ประหยัดลงตั้งหลายบาท
ประหยัดลงตั้งหลายบาทจังว่าเปิดใจเออลองเบิ่ง บ่เอาดอกมันแพงขันมาบ่เอาดอกมันแพงอย่างเดียวบ่แลกบ่บ่ลอง
ครับ
เดี๋ยวนี้ลองแล้ว เป็นจังใดเจ้ากลับมาเบิ่งร้านข่อยรถเด้อร้านข่อยตั้งอยู่นี่บ่เสียไปใส่ดอกดีบ่ดีก็กลับมาด่าบอกลูกค้าว่าจั่งซี้
ดีบ่ดีกับว่าดา
เออกลับมาเว้า
บ่ดีจะมาถือด้าเคสไปครับ
บ่
บ่เพราะว่าร้านใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดผมกล้าบ่ได้บ่
อืม อ่า ดีบ่ดีกล้าเว้าโอ้กะคนง่ายสำหรับหัวคนป่าเฮา <laughs>
<laughs> บ่ใหญ่ที่สุดในร้อยเอ็ดผมกล้าบ่
เอ่อง่ายสำหรับหัวคนป่าเฮานี่เด้บอสใหญ่มาแล้ว
อ้าวครับวันนี้นะครับวันใหญ่กลับมาแล้วนะครับแสดงว่ามื้อนี้นะครับอ่าเจมงการันตีว่าใส่ดี
เดี๋ยวเออ เดี๋ยว ร้านเฮาก็มีให้เห็นว่าดีหรือบ่ดี
ครับ
เออกลับมาว่ามาด่าข่อยน่ะมาเว้าสู่ข่อยฟังเด้อเขาเจ้าเป็นแบบใดประหยัดลงบ่หนึ่งเราความประหยัดได้แล้ว
ครับ
เออราคามันประหยัดแล้วสมมุติว่าเออมันประหยัดแล้วราคามันบ่ได้เพิ่มขึ้นก็ยังดีตัวเจ้าบ่ได้เพิ่มเงินค่าใช้จ่ายเจ้าลดต้นทุนแล้ว
ครับ
ถึงว่าได้ซ้ำกันก็ยังดีแต่ว่าเจ้าบ่เปลืองเงินแม่นบ่นี่ล่ะคือได้
ครับ ครับ
เออ
โอ้ยนะครับคัดก็แม่ค้าคัดก็เซลครับวันนี้ครับ <laughs> เอาจริงผมครับถ้าผู้ใดอยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือจะเอาไปใส่หรือว่าสหกรณ์หรือว่าเป็นกลุ่มเกษตรต่างๆเนี่ยหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ยต้องการมารับนี่สามารถติดต่อเจมงเลยเนาะ
ได้เลย
มีราคาปลีกราคาส่ง
มีทุกอย่าง
ขอแค่ว่าเปิดใจเอาไปใส่
ปุ๋ยกุ้ม ถ้าเปิดใจ
ครับ
เปิดใจเอาไปใส่เบิ้ง
เอามีช่องทางติดต่อจังไหนนะครับเจมงครับ
อ่าศูนย์แปดเก้า
ครับ
แปดสี่หนึ่ง
ครับ
สี่สามเจ็ดเจ็ด
ครับอันนี้คือเจมงเนาะ
อ่า ค่ะ
สาขาแรกอยู่ไสครับ
ไอ รับเองเบอร์โทรนี่โอสาขาแรกอยู่สาขาไอตรงขามกับบ้านไอ
สาขาไงสาขา
ตรงขามบ้านแล้วขามสีแก้วเส้นเส้นออกจากร้อยเอ็ดมาจากออกจากร้อยเอ็ดมาถึงร้านประมาณเจ็ดถึงแปดกิโล
ครับ ครับ
อืม
มานี่สาขาสอง
สาขาสองนี่ออกจากร้อยเอ็ดมา ร้อยเอ็ดมาจังหารออกจากหารมานี่ประมาณอยู่สามกิโลนี่เนาะ
แมนครับ
บ้านเหล่างิ้ว
ครับ
บ้านเหล่างิ้วอำเภอจังหาร
บอกง่ายๆว่า ตัวนี้นะครับ
ติดถนนเลย
ทุกอย่างตัวนี้อุปกรณ์เกษตรทุกอย่างมีหมดเพราะว่า
มีเบิดพันเข่าปุ๋ยยาพื้นที่กว้าง
พื้นที่กว้างๆก็เนี่ย สามารถบรรจุได้
เออ
อาหารอลังการหมด
ของว่าท่านนี่เขาเป็นมือแรกไอหมูหันพาไปถ่ายคลิปข้างหน้าบ้านเนี่ยเนาะมาทั้งเทียแล้ว
อาสำหรับวันนี้ ได้ครับ
เออหมูหันใส่เฮาใส่หมูหันเด้ เออ
<laughs>
อ่าเนี่ยลูกค้าลูกค้า
โอ้
อ่าลูกค้าซีเคเด้
สวัสดีครับ
พันข่าวเด้เนี่ย
เด้
เนี่ยเป็นซับต่อของเฮา
แมนปะครับ
เจ้าใหญ่เด้เนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เออนี่ทั้งซีเคทั้งพันข่าวทั้งหมูป่า
เดี๋ยวผมเฮ็ด ติดตามตลอดอยู่จังหวัดไหนครับนี่ เยี่ยม
เออ
ครับ
ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหาบ้าน
เอามูนี่ครับบอกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับผู้คุ้มร้านนี่ของ
อัน
หัวคนป่าหมอไอพีพารวยเป็นที่เป็นผู้สิดูแลร้าน
ครับ
สาขาสองนี่
ครับเดี๋ยวไอ้ผมสิสัมภาษณ์แล้วตั้งหาก
อ่า เออ
แต่ว่ามูนี่ขออยากเจมงไปหูจักผู้ใดผู้ใดที่พาเขาสู่วงการปุ๋ย
อ่ะ ไอ เขาพวกพาเขาสู่วงการปุ๋ยกันนี่เด้บอส
นี่บอสใหญ่นี่ครับบอสใหญ่
บอสทั้งสอง
เอาสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวเชิญมาเขาครูนี่ครับ
เออมา มีไม้จักอันละบัดนี้
เอานี่ครับเอานี่ครับ
หมูหันหมูหันเอาสัมภาษณ์เอาเฮียปุก
บอก นะครับ
อ่า
เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มื้อนี้พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มายังครับพ่อมื้อนี้
ว่าเฮ็ดบุญขึ้น บ้านใหม่สาขาสองของเพียนทองครับผม
ครับ เป็นไงพ่อยิ่งแง่ร่างกายมาได้พ่อ
ยิ่งไงยิ่งไงครับ ยังว่าสิมีโครงการยุดซี่หาสาขาผมได้นี่ <laughs> อีกที่หาสาขาผมได้นี่
ฮะ ผมขอเป็นลูกน้องสาขาสามหน่อยพ่อครับ
ต้องคุยกัน <laughs> เฒ่าแก่ไงเฒ่าแก่ไง
ผมจะออกตำรวจเลยผมจะเลี้ยนนี่ขายปุ๋ยออกประเทศไทยเลยไหมครับ
เออ เออครับ
ครับ
เอามือนี่แนะนำตัวแทนผมของคนปลามาพ่อเป็นไงครับมือนี่
ก็ดีใจครับดีใจ เอ่อที่ นักธุรกิจหรือว่าเจ๊หมงเพิ่นเก่งเรื่องอาชีพอื่นแต่เพิ่นมาเริ่มต้นอยู่ที่หัวคนป่าเขาเนี่ยที่เราก็ได้รับความ ไว้วางใจจากเพิ่น เพราะว่าเฮาก็เป็นปุ๋ยที่นำเข้านอกเนาะที่เป็นแม่ปุ๋ยชั้นนำของโลกเนี่ยมาเฮ็ดขายเมื่อนี้ก็ได้ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่พร้อมจะไปนำกัน ก็สิเป็นบุญเป็นคุณที่เพิ่นมอบโอกาสให้เฮาได้เฮ็ดงานนำมือกัน
แฟนพ่อกับมอบโอกาสดีๆให้เพี้ยนท้อง
เออ
ร่วมไปด้วยกัน
ครับผมก็มีแค่นี้ครับดีใจจนเบ้าบ่ออก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปฏิเสธบอสเราเป็นคุยเพราะว่านี่เพิ่นจบเพิ่นด้านเคมีการเกษตรปุ๋ยมาอันนี้เขาเป็นแค่เกษตรกรตัวจริงที่
ครับ ครับ
ครับ
เริ่มใช้และเริ่มขาย
ครับ
ผู้ผลิตผู้ผู้ผู้แนะนำคนผู้นำเข้าก็คือเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นเป็นคนคุยต่อนี่หลักการเพิ่นอยู่น้ำเพิ่น
ครับ
ได้ครับ
เอาเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวจะเป็นเทคต่อไป
เออ
แล้วเราจะเข้าสู่เป็นลายสินค้าไป
ครับผม
ครับ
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 เอาวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะคุยกันใหม่เนาะขอบคุณจิตมงนะครับ
ครับ ครับครับ
โอ้เก่งก็
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียวครับผมบอกเลยนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริง
เขาเขาว่าถ้าได้กินทางเขากินกับใคร
เออ
เขาเจ้ากับใครก็ดีเนาะ
ฟังเบิ่งคักเด้อเสียงไม่ใหญ่นกน้อยคักคัก